สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพากันมาดูบรรยากาศ หาดป่าตองนะคะ บรรยากาศก็ ครึ้มนิดนึงนะคะ ผู้คนก็ออกมากันไม่เยอะค่ะ รู้สึกว่าจะมี ธงปักอยู่นะคะ คือเขาไม่ให้เล่นน้ำอะค่ะ แต่เดินเล่นได้นะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ ไม่ร้อน ก็เลย มาถ่ายวิวให้ดูนะคะ คือดีอะวิวตรงนี้ แต่วันนี้ไม่ได้เอาเสื่อมานั่งเล่น บ๊ายบาย ไหน มีมะพร้าวด้วยเหรอ สองลูก ดูบรรยากาศฝั่งนี้ คนเขาก็เริ่มออกมานั่งเล่นกันนะคะ เพราะว่าอยู่ที่ห้องมันก็ร้อนอบอ้าว ดูบรรยากาศ เดี๋ยว นั่งลงก่อน ไม่ได้เอาเสื่อมาเนาะ ลงไปทางนี้ได้ไหมนี่ นี่ลงไปตรงนี้ได้ไหม บรรยากาศดีเนาะ ก็จะมาเล่นน้ำวันนี้เขาไม่ให้เล่นน้ำ ดูเด็กกำลังก่อทราย อันนี้ซูม ถือกล้องไว้
ปาดขาบ่นั่น นี่แม่เดินตามร่องนะแม่เออ นี่ครับนักตกเบ็ดก็มีนะครับ ไม่รู้ว่าเขาได้กันหรือเปล่า
สวยว่ะนี่นั่งเล่นอะไรได้ด้วย
ทอดแหนะครับดูว่าทอดแหเลย
เขาห้ามหรือเปล่าตรงนี้ โอ้โห นก ก็ชิลได้นะคะ ตรงนี้ ดูพี่เขาจะมาทอดแห เราสามารถลงไป ข้างล่างได้อีก เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะคะ นี่ เดี๋ยววันหลังจะมา เอาเสื่อมาด้วย น้ำน่าเล่นมาก อยากเล่นน่ะ คุณชายชิลมาก โบกมือหน่อย <laughs> คิดถึงเฮียโดมจังเลย เดี๋ยวจะพาเฮียโดมมาเล่นนะคะ บรรยากาศดี ไม่มีแดดนะคะ วันนี้อากาศไม่ร้อน ชิลเวอร์ มุมนู้นก็มี ไปแตะน้ำทะเลเล่นๆ เดี๋ยวเราจะลงไปนะคะ มาแล้วมาแล้ว อ่ะ ถือให้หน่อย
ดูตัวไปเลย
ไปดูปู ถึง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  โอ้โห เดี๋ยว กำลังวิ่ง เดี๋ยวนี่ไงกำลังไต่ เยอะเลย โอ้โห เยอะมากเลย ขึ้นไปยังไง จะลงไป เดี๋ยวฝั่งนี้มีไหมถ่าย รีบเข้ารูใหญ่เลย อีหยังเนาะ เกล็ดหอยตัวนี้ ใช่ โอ้ยเป็นตะบาดตีนท่ะเนี่ย เกล็ดหอย ตึงตึง ตึงตึง บรรยากาศ น่าเดินออกกำลังกายมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ชม
นี่หอยนางรม
เปลือกหอยไหม
เปลือกหอยอะไรตัวหอยนางรมเลยแหละ
ตัวหอย อยู่จังไหนล่ะ
หอยเล็ก
นี่มันรีบ
หอยนางรมเนี่ยหอยตัว
ทำไมเอาไปวางไว้ตรงนั้นล่ะ เดี๋ยวน้ำมันจะโดน เขาตกปลา
ตัวเลย
โอ้ ชิลเวอร์ น้ำซัด ก็มานั่งกันนะคะ แต่เราไม่มีเสื่อมานั่ง โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาอัปเดตคลิปใหม่ๆให้ดูกันนะคะ ดูฝนกำลังใกล้จะตกแล้ว ต้องกลับบ้านก่อน อุ๊ย มืดมาแล้ว มุมนี้แหละน่าเล่นมาก ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฝากติดตามช่องกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ